เอาละครับ ตอนนี้น้องผมเนี่ย ก็จะกิน น้ำผึ้งเอามือออกก่อน เป็นแมวน้ำนะ กินเข้าไปแล้ว อืม
เดี๋ยวต้องดู reaction ก่อน
ยังไงครับ
อร่อยไหมคะ อร่อยไหม ตอบหน่อยสิ <laughs> ไม่ตอบ
คำต่อมาให้แม่นะครับ
ฮะ
นี่ อันนี้เป็นจิ้มน้ำท้องทะเล
น้ำปั่นคิดว่าใครจะกิน
แม่ ให้แม่กินก่อน
ฮะ อือหือ อือหืออร่อยมากดูดูดูน้อง อืมอร่อยจนลุกเต้น
ต่อมานะครับ ผมก็จะกินภูเขาน้ำน้ำแข็ง นี่นะ
นั่นเห็นไหม ทำอีกแล้ว
นี่นี่นี่นะครับ
นะ พี่ก็จะกิน เออเขาเรียกว่าอะไรคะนี่
ภูเขาน้ำแข็งครับ
ซื้อมาจากที่ไหนครับ
เซเว่นครับ
เอามาทำแบบไหนอะครับ
เอามาเป็นวุ้นครับผม
มันจะมาเป็นผงๆแล้วเราก็มาทำเองอะครับ
ใช่ครับ จะต้องเติมน้ำครับผม
อืม แล้วก็เทใส่แบบพิมพ์ใช่ไหม
ครับ
อ่ะ ถ้าพูดแล้วไม่เห็นภาพเนาะ เดี๋ยวเอาเป็นว่า คลิปหน้า เดี๋ยวให้พี่ปั่นทำ
ดีครับ กับ
อ่ะน้องอย่ากินให้น้องอีกคำหนึ่ง หนูอย่าทำสิลูกเดี๋ยวมันเปื้อนมือ
เพื่อนละนี่นะครับ มา
ให้น้องกัดกินคำเล็กๆอะ
งาม อืม
นั่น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 
คำสุดท้ายใครจะกิน
ให้พี่ปั่นกินนะคำเนี้ย
พึ่ง
And ears and mouth and nose
พึ่งพึ่ง นะพึ่ง กิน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 
ให้พี่ปั่นกินค่ะ
อื้อหือ
อือหือ มันอร่อยมากเลยใช่ไหมครับ
ครับ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย อุ้ยเต็มปากเลยยังไม่หมดเลย อืม